สวัสดีเจอกันอีกแล้วนะคะกับสวนสัตว์นอร์ทบิงซูก่อนที่เราจะมาเปิด EP ที่ 3 อย่างเป็นทางการเนี่ย ก็ขอจัดการดูแลสัตว์สักหน่อยอุ้ยน้องท้องอยู่ด้วย ลูกเยอะพอทนคลอดอีกพอเลยนะคะ โอเค ใน EP นี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆมาสร้างที่พักพนักงานสิ่งอำนวยความสะดวก และถ้ามีเวลาเนี่ยเราอาจจะพาน้องเข้าสวนสัตว์อีกสักพันหนึ่ง โอเค และหลังจากที่เราเข้าเกมมาสักพักหนึ่งนะคะ เราก็เห็นว่าลูกละมั่งโตเรียบร้อย เอ้ยทำใจเลือกยากจังเลยอะว่าจะเก็บใครไว้นะคะ ตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็ กวางขาว อยู่กวางเขาไม่ใช่ละ แต่เนื่องจากกลุ่มมันแออัดเกินไปนะคะ ทำให้น้องติดเชื้อร่วงเกือบทั้งกรงเลย ละมั่งหรือมะม่วง ก็ไม่รู้นะคะ ในระหว่างที่รอรักษาน้องละมั่งนะคะ เราก็ทำการวิจัยของเล่นบีเวอร์เสร็จพอดีเลย ไหนดูสิ มันจะเป็นของเล่นแบบไหน นั่นนี่ไง เป็นของเล่นพ่นน้ำนะคะ เหมือนแบบราคา10บาท20บาทเลยอะ เฮ้ยทุกคน ในที่สุด วันนี้ก็มีเบบีบีเวอร์เป็นของตัวเองแล้ว อุ้ยน้องชื่อโซอี้นะคะเนี่ย น่ารักมากเลย อุ้ย อุ้ยดูหน้าน้องอีมันกลม มันสั้น มันมูทูมากอะ นี่นะคะ หนูแกสปี้หางแบน ผ่านไปสักพักนะคะ ฝูงละมั่งก็หายดีเกือบหมดกรงแล้วค่ะ เราก็เลยคุยกับตัวเองว่าจะเอาน้องกวางหนุ่มตัวนี้นะคืนสู่ป่า บาย ในระหว่างนี้นะคะ เราก็ทำตัวว่างๆรอเจ้าหน้าที่ส่งคืนละมั่งที่ป่วยเข้ากรงนะ และ The winner ในรอบนี้นะคะ ก็คือเจ้ากวางขาว เอ้ย ไม่ใช่ ละมั่งเผือกนะคะ ข้าเลือกเองนะพ่อหนุ่ม อย่าทำให้ผิดหวังล่ะ ในระหว่างที่รอสร้างของชิ้นต่อไปนะคะ วันนี้ก็เข้ามาคลายเครียดสักหน่อยเนาะ โดยการดูน้องบีเวอร์ว่ายน้ำนะคะ เฮ้ยน้องดูอิสระจังเลยอะ แต่อยู่ในกรงนะ งงมาก อุ๊ยเธอเห็นปัญหานั้นไหม โอเคแล้วก็แก้ปัญหาด้วยการวางถังขยะเพิ่มแล้วก็เสกพนักงานคลีนเนอร์นะคะลงอีกคนหนึ่งปึ้ง เรียบร้อย ปัญหาถูกคลี่คลายแล้วนะคะ แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมา สร้างสิ่งก่อสร้างกัน โดยวิธีการที่เราจะสร้างสิ่งก่อสร้างนะคะ แค่ สร้าง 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 แบบนี้แหละค่ะ เพื่อ วานีอยากได้เป็นอาคารเล็กๆนะคะ เผื่อมีสัตว์ขนาดเล็กต้องแยกกรงอะไรแบบนี้ สมมติ แล้วก็ทำการสร้างไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่า วานีแอบเสียดายอะ ชิ้นส่วนก่อสร้างบางอย่างอะวานียังไม่ปลดล็อกเลย มันต้องทำการวิจัยนะคะ ถึงจะได้มา นี่เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาทำห้องน้ำกันดีกว่า โอ้ยขยะเหรอ โอเค วานีวางแผนไว้ว่าเดี๋ยววานีจะทำห้องน้ำชายแล้วก็หญิงนะคะ นี่ นี่วานีติดวอลเปเปอร์ไว้ให้ดูนะคะ เวลาเข้าห้องน้ำเสร็จเหงาๆเนี่ย จะได้มีเพื่อน เหมือนอารมณ์แบบส่องกระจกไหม หยอกหยอกหยอก แล้วแบบว่าเป็นวอลเปเปอร์ประดับห้องน้ำนะคะ จะได้ดูแบบ เฮ้ย มันสวนสัตว์นะ อะไรอย่างนี้นิดนึง นี่นะคะ จากนั้นเราก็ทำการ แปะป้ายห้องน้ำแยกชายหญิงอย่างชัดเจน นี่แล้วก็ ปรับนิดนึง นี่เรียบร้อยนะคะ เราก็ทำการปรับภูมิทัศน์สักนิดนึง วางถังขยะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ ห้องน้ำ แต่เหมือนไฟฟ้ามันยังมาไม่ถึง นี่ไง นี่เราก็ทำการวางไฟฟ้านะคะ เรียบร้อย ต่อไปเราจะมาสร้างรถไฟกันดีกว่า ว่านี่อยากได้แบบว่ารถไฟไปกลับระหว่างโซน1กับโซน2นะคะ ไม่อยากแบบว่าสร้างทางเดินที่มันเยอะเกินไป เดี๋ยวคนทำงานเนี่ยจะเหนื่อยหมดแล้วต้องตามไปเก็บกวาดเศษขยะบนทางเดินนะคะ นี่วันนี้ลองใช้ การทำเส้นทางแบบออโต้ดูนะคะ แต่ว่ารู้สึกมันดู ไม่ถูกใจ <laughs> ทำเองดีกว่าเนาะ ทำไปทำมาเนี่ยวันนี้ก็เริ่มคิดสงสัยนะคะว่ามันเป็นสวนสัตว์หรือสวนสนุกกันแน่เนาะ แล้วก็เพิ่มขบวนรถ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาทำเป็นทางเดินกันดีกว่า วันนี้จะทำเป็นทางเดินคดเคี้ยวนิดนึงนะคะ เพื่อแบบว่าถ้าคนมาเยอะเนี่ยจะได้มีพื้นที่ในการต่อแถวขึ้นรถแหละ นี่แบบนี้ แล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยจะทำ ยากหน่อย เพราะว่าทางเดินเชื่อมลงมาเนี่ย ของเขามันค่อนข้างที่จะแคบเลยนะทุกคน ไหน ดูแบบเลื้อยเป็นงูกันเลยนะคะ แต่ว่าฝั่งลงเราคงต้องเปลี่ยนที่นะ เพราะว่าแค่ฝั่งแค่ทางขึ้นมันก็เต็มแล้วอะ <laughs> ยาวเกิน งูสองตัวจะมาอยู่ด้วยกันได้ไง จริงมะ นี่ เราพยายามจะลดเวลาสร้างให้ได้มากที่สุดนะ เพราะว่าเดี๋ยวทุกคนดูจะเบื่อกันนะ นี่ ตอนนี้ทางรถไฟสองฝั่งก็เสร็จแล้วนะคะ จะแอบสปอยว่า ตัวต่อไปของเราเนี่ยจะเป็น สัตว์ที่น่ารักมากๆเลยตัวหนึ่ง ตัวขาวๆตัวเล็กๆ ให้เวลาทายแป๊บหนึ่ง เริ่ม เฉลยนะคะ ตัวที่เราจะเลี้ยงต่อไปก็คือ Arctic Fox นั่นเอง ใครอยากเห็นความน่ารักรอดูได้เลยนะ ในวันนี้วานีขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปสวนสัตว์แบบนี้สามารถติดตามวานีได้เลยนะ บาย